สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์การเล่นศึกราชาให้ดูนะ
อย่าประมาทสาวอย่างข้านะ
ตอนนี้ก็ ผมอยู่ระดับ เอ่อ แรงโยกสูงศักดิ์ขั้นสามนะ อันดับตอนนี้ก็ เนี่ยฮะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะ ของ ซีซั่นที่เก้า ก็จะหมดเวลาในอีก สองชั่วโมงกับอีกแปดนาทีนะ ก็เลย ถือโอกาสมาเล่นสดๆกันให้ดูนะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยก็พอที่จะมีเวลานะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว มาลุยกันเลยนะ จับคู่เลยครับ เจอแรงทองนะฮะ ตอนนี้ได้ฝ่ายรับก็ขอแบนตามตัวที่เลือกก่อนนะฮะ ถ้ากาเซียงหลุดก็จะเล่นเอ่อตัวพิษให้ดูนะฮะ แบนเสือลดโทสะไปด้วยนะ ถ้าเกิดอีเอ่ออีเกียรติไม่หลุดแล้วจิวยี่ หลุดเนี่ย ผมก็จะเล่นทีมเอ่อ full damage นะ โอเคฮะ นกไฟเขาไม่ได้แบนด้วยนะ ฝ่ายรับก็จะเล่นยากหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ แต่ถ้าเป็นฝ่ายลุกนี่ผมจะเล่นสตันนะ ถ้า สุ่มได้ฝ่ายฝ่ายลุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะ โอ้มีเอ่อเอาอ้วนสุด กับเล่าปี่นะฮะมา คงต้องเอาเอ่อตัว damage มานะ เตียวหุยฮะ แล้วก็ เตียนอุย เตียวหุยไว้หน้าดีกว่าฮะ โดนลดโทสะมันก็เอ่อยัง skill ได้นะฮะ เผื่อเขาเอาอ้วนสุดมาตัดนะฮะ เป็นเตียวหุย full damage นะฮะ อยู่นี่ฮะ เตียวหุย full นะฮะ ตั้งชื่อถุง มันเพิ่มลอลิงไม่ได้นะฮะ เอ่อ เนื่องด้วย มันจำกัดตัวหนังสือนะ ถ้าเขาเอาซุนเซ็กไปผมก็จะเล่นซุนกวนนะฮะ แฮหัวตุ้นก็เรื่องเหอะฮะ อย่างนี้เล่นอย่างนี้ก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วนะฮะ ก็เอามาก็เอามาฮะ ไม่กลัว โอ้แต่ เจออย่างนี้ก็ <laughs> มีเสียวสันหลังเหมือนกันนะ แล้วเราต้องเอ่อ อ๋อเขาเอาหัวโตไปด้วยนะ ไม่ให้เราคืนชีพนะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะ เบอร์สามนี่ผมอาจจะวางจูล่งนะ ถ้าเขาไม่ชิงไปนะ เพราะว่าเขาอาจจะเออ เอาไปคอมโบกับเล่าปีนะ ก็ต้องลองมาเสี่ยงดูฮะอย่างนี้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อ๋อลืมไปฮะจูล่งเออผมเลือกตัวแดงธรรมชาติไปสองตัวแล้วนะ เอาไงดีฮะ คงต้องเป็นซุนกวนแล้วมั้งฮะ หรือเอาจะเอากำเหลงมาไล่เก็บงาน เอ่อเป็นซุนกวนแล้วกันนะ full damage หมดเลยนะ อ่ะฮะลองเสี่ยงดู ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะ
มาทาเทพเศษฟ้า ไฟลามทุ่ง เปิดฟ้าผ่าดิน ราชสีเมฆนางแอ่น หมอเทวดา กระบี่ ซุนกวน เกล็ดแหลม
โอ้ โจจู่เขาโดน
เปิดฟ้าผ่า
ติดหลบหลีกนะ ไม่โดน damage นะ แหหัวตุ้นคืนชีพมาฮะ
บุญคุณแผ่นดิน อหังการแห่งยุค
โอ้ น่าจะวางเล่าปีไป
เทพเศษฟ้า เปิดฟ้าผ่าดิน หมอเทวดา เกล็ดแหลม
คงจะแพ้แล้วนะฮะ สู้ไม่ได้ฮะ
บุญคุณแผ่นดิน
ขออนุญาตกดข้ามเลยนะ ไม่เป็นไรฮะ เล่นอย่างนี้เสี่ยงอยู่แล้ว โอเคครับ ได้ฝ่ายลุกแล้วนะ ก็จะเล่นเออลองเล่นสตันให้ดูนะ โอเคฮะ เขา แบนตัวป่วนหมดเลยนะ ไอ้พวกอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดเนี่ยฮะ ดูซิว่าเขาจะเลือกเอ่อโจหยินไปเปล่านะฮะ เพราะว่าแพทนี้ต้องยอมรับว่าเออ โจหยินจะโหดนะ เขาดันเลือกเออตัวสร้างโลอมตะไปนะ ขอวางกองซุนจ้านดักไว้ก่อนนะฮะ เผื่อตีเขามึนเขาจะได้เออไม่ต้องสร้างโล่นะ ก็โจหยินไว้เบอร์สี่ก่อนนะฮะ ตัวก๊อปปี้ก็ถ้าเราได้โจหยินมาก็คงจะก๊อปปี้เออโจหยินนะ จะได้มีโอกาส stun เขา ถึงสี่ตัวเลยนะในรอบแรก เขาจะเอาเอ่อขงเบ้งอะอ๋อไม่เอาเลยฮะ ไม่นึกว่าจะเอาขงเบ้งกับโจจูไปแพ็คคู่นะ ขอวางเอ่อโจจูฮะแล้วก็ อุยซีฮะ วางหน้าได้นะเพราะว่าคงไม่มีเอ่อตัวมา ลดโทสะเรานะอ้วนสุดเขาแบนไปนะครับ เอออย่างนี้ ผมขอวางโจหยินแพ็คคู่เลยนะคือเออ จะไม่ให้จะไม่ให้เขาเจียวยี่เขาติดไฟนะคือจะให้เขามึนไปก่อนเลยนะเพื่อที่ว่า ซุนเซ็กเขาจะได้ตีไม่แรงแต่ถ้าเขาไม่มึนนะ จิวยี่ไม่มึนแล้วติดไฟ ก็ขอวางเล่าปี่ไว้ ข้างหลังอะ เวลาโดน damage ก็ ให้เลือดมันเด้งอะ แล้วก็มันมีการควบคุมด้วยนะเล่าปี่กับอุยซีเนี่ยฮะ ตัวเพิ่มโทสะเรามีตัวเดียวนะ แต่ไม่เป็นไรฮะเออ เพราะฉะนั้นเสือนี่ขอเปลี่ยนเป็นกิเลนนะเสือเสือขาวลดโทสะขอเปลี่ยนเป็นกิเลนนะฮะ แต่ว่าตัวมังกรเพิ่มโทสะเราต้องเอาไว้นะเพราะว่า ตัวเร่งเรามีแค่ตัวเดียวนะครับ อ่าโดนก่อนเลยฮะ
ไฟลาม
จิวยี่เขาไม่มึนนะ ติดไฟแล้วฮะ
บัวไม้เลื่อนมา
อหังการแห่งยุค
โอเคฮะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
หมื่นกระบี่ซ่อนคม
แต่เตียวหุยนี่ฮะน่ากลัว โอ้โดนด้วยฮะ
กันนั่นนะ
จิวยี่ฮะหมดโอกาส ทำ damage ไฟใน turn ที่สองนะ มาลุ้น stun ฮะ turn สองว่าจะติดมากน้อยแค่ไหน อ้าวโดนซะแล้วฮะ
ป้องกันนั่นนะ
ตัว heal ไม่มีแล้วนะฮะ
บัวไม้เลื่อนมา
หมื่นกระบี่ซ่อนคม
เตียวหุยมึนไปครับโดนไฟฟ้าเสริมไปอีกฮะ
ศิลาสะเทือนฟ้า
ลดโทสะเตียวครับเพิ่มไปฮะมึนด้วย เรียบร้อยฮะเตียวหุยไปแล้ว โดนชุบขึ้นมาฮะ
กันนั่นนะ
โดยหัวโต
บัวไม้เลื่อนมา
เร่งโทสะเพิ่มเลือดมาฮะ เขาไม่มีตัวควบคุมเราเลยนะ ก็เล่น damage เพียวๆเลยนะ
ป้องกันนั่นนะ ศิลาสะเทือนฟ้า
ถ้าไม่มีเจ้ากิเลนเนี่ย ผมว่าคงจะชนะนะฮะเกมนี้ ต้องมารอดูว่าเอ่อตัวของกิเลนเนี่ยจะทำเกมพลิกไหม
บัวไม้เลื่อนมา
หมื่นกระบี่ซ่อนคม
มึนเพิ่มไปฮะ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
โอ้
ป้องกันแน่นหนา หมอเทวดา
นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ เจอกิเลนฮะ
บัวไม้เลื่อนมา
งมกระดูกโปร่ง
กิเลนเข้ามาอีกรอบได้ไหมฮะ มาเตียวหุยเขาหน่อย ผมก็มีลุ้นนะ
งมกระดูกโปร่ง หมอเทวดา
ฮ่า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  แพ้สองตาติดแล้วฮะ
ป้องกันแน่นหนา
อ้าว อ้าว โดนชุบขึ้นมาไหม อ๋อไม่ฮะ เขาชุบ เอ่อ เตียวหุยตัวแรกไปแล้วนะ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
เรียบร้อยฮะ กิเลนฮะ ทำพิษ แรงตกแล้วฮะ อ่า เล่าปี่ผมโชคร้ายด้วยนะ ไปก่อนตัวแรกเลยนะ ถ้ายังอยู่ก็มีลุ้นนะเมื่อกี้ มาเจอแรงค์ทองห้ากันบ้างนะ ฝ่ายลุกก็เหมือนเดิมนะ แบนเออเสี่ยวเกี้ยวนะ แล้วก็ตัวพิษ ไม่มีไฟนะฮะ จิวยี่ แต่ก็ อาจจะเลือกลกซุนมาเล่นนะ แล้วก็เอาซุนเซ็กมา damage โอเคเขาเลือกเอ่อโจหยินไปนะ ผมแก้โดยเอาไทซูจู้วางนะ แล้วก็ขอต้องต้องขโมยกองซุนจ้านมาก่อนนะฮะ อย่าให้เขาเอาไปสองตัวนะ ตีเอ่อตัวตีทะลุโล่ใน turn แรกได้เนี่ย คงต้องเสี่ยงเอ่อวาง ขงเบ้งไว้นะเบอร์สี่นะ ต้องมาลุ้นนะต้องต้องเอ่อต้องมาลุ้นเอานะเพราะว่าเอ่อ โตโจหยินนี่จะตีทะลุโล่ได้ไหม ขโมยเตียวครับมาก่อนนะเพราะว่ามันไปเสริมกับโจหยินได้นะ เอ่อวางเบอร์หกดีกว่า ขอเอาอ้วนสุดนะฮะมาตัดโจจูนะ หรือจะตัดซุนฮกเขาดีฮะ ตัดโจจูดีกว่านะ เอ่อ อีกตัวจะเอาตัว damage หรือตัว heal ดีฮะ เอาหัวโตมาดีกว่านะ มันชุบได้ฮะมันทำให้เกมเปลี่ยนเหมือนกันนะบางทีไอ้หัวโตเนี่ยฮะ ขอนกไฟมาเสริมด้วยนะ
กระบี่ชี้นภา ป้องกันแน่นหนา ขอเทวดา
อ้าวเรียบร้อยฮะขงเบ้งผม
ซุนฮกเหนือกลิ่น
มึนไปก่อน
มาทาเทพเศษฟ้า หมื่นกระบี่สร้อยคม
บัวไม้เลื่อนมา
ศิลาสะเทือนฟ้า งมกระดูกโปร่ง ฟ้าเหลืองจง กระบี่ชี้นภา ป้องกันแน่นหนา หมอเทวดา ซุนฮกเหลือกลิ่น มาทาเทพเต
โอ้โชคร้ายมาติดหลบหลีกฮะ
หมื่นกระบี่ก้อย
บัวไม้เลื่อนมา
ศิลาสะเทือนฟ้า งมกระดูกโผล่
แต่โอเคฮะ
กระบี่ชี้นภา
สตันมันลามไปเตียวกกเขานะ
ป้องกันแน่นหนา ซุนฮกเหลือกลิ่น มาทาเทพเตฟ้า
บัวไม้เลื่อนมา
ต้องมาลุ้นให้โล่อมตะเนี่ยมันเด้งมาหาขงเบ้งบ้างนะ
งมกระดูกโผล่
โอเคฮะหายหายมึนแล้วฮะ เตียวกกเขาติดไฟไปด้วยนะมันดันมาตีไทซูจู้ นี่ฮะ นกไฟก็ค่อยๆตอดไปนะ
แน่นหนา
ตีติดโล่ฮะ
หมอเทวดา
โจหยิน
ซุนฮกเหลือกลิ่น
อย่าติดหลบหลีกนะรอบนี้โอเคฮะเขา skill ไม่ได้นะโจจู
ปากว่าจักรวาล
ได้มึนเขาแล้วครับ
ปากว่าจักรวาล
แต่อุยซีก็มีการควบคุมนะแล้วเกตเขามีพอดีเลยนะ
บัวไม้เลื่อนมา
ออก skill ได้อีก turn ฮะ
ศิลาสะเทือนฟ้า งมกระดูกโผล่
มาแล้วฮะกิเลนแฮหัวตุ้นนะ หายไปแล้ว
ซุนฮกเหลือกลิ่น
อ้วนสุดตัด skill โจจูฮะ
มาทาเทพ
โอ้ยติดหลบหลีกฮะโชคร้ายไปหน่อยติดบ่อยเหลือเกิน
ปากว่าจักรวาล ปากว่าจักรวาล
อุยซีเขาไม่มีเกตนะ
ศิลาสะเทือนฟ้า
โอเคฮะอย่างนี้น่าจะง่ายแล้วนะ
กระดูกโผล่
เขาไม่มีตัวเร่งโทสะแล้วนะฮะ มึนไปแล้วอุยซี
กระบี่ชี้
อ้วนสุดผมได้โล่มานะหายมึนนะ
ป้องกันแน่นหนา หมอเทวดา
แต่โจหยินเขาก็ได้ skill นะฮะรอบนี้ขงเบ้งผมก็มึนไป
ซุนฮกเหลือกลิ่น
หัวโตฮิวเลือดมาอีกฮะอ้าวซุนฮกนะขออภัย
ศิลาสะเทือนฟ้า งมกระดูกโผล่ กระบี่ชี้นภา
นกค่อยๆตอดไปฮะ
หมอเทวดา
โอเคครับ
หมื่นกระบี่ก้อย
ก็ยังได้ skill นะฮะ
มาทาเทพเตฟ้า ปากว่าจักรวาล ปากว่าจักรวาล
มีแถมไหมฮะโอเคครับปิดเกมไปฮะ ขึ้นมาใหม่นะฮะ ขึ้นมาหยกสูงศักดิ์ระดับสามใหม่ เดี๋ยวขอรับรางวัลประจำวันก่อนนะฮะ ก็ขอดูเวลาด้วย โอเคฮะ อาจจะได้เกมหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยว ตัดคลิปแล้วอาจจะอัดใหม่นะ เพราะว่าตัว record นี่มัน น่าจะอยู่ได้ประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะ อีกแล้วฮะ เอ่อ ฝ่ายรับ กาเซียงจะหลุดไหม อ้าว หลุดด้วยฮะ ไม่มีอะไรจะเสียฮะ เอาเลยฮะ จัดเลยฮะ แต่ถ้าเขาเลือกฮัวโตกับเตียวหุยมานี่ผมก็มีสิทธิ์แพ้นะ โอ้ ลืมไปฮะว่าเขา แบนปาวานนะ งั้นผมเอากองซุนจ้านมา ออก skill ก่อนนะ เพื่อไม่ให้ ซุนฮกเขา heal นะครับ เขาถ้าเขาจำเป็นต้องเอาโจหยินมาวางเบอร์สองอีกนะ ไม่งั้นก็จะโดนกองซุนจ้านผมตัดนะ ขออนุญาตเอ่อเตียวหุยมาเลยฮะ วางวางหลังแล้วกันฮะ วางกระจายกระจายไปก่อนนะ ผมจะลักไก่เล่นเอ่อซุนเซ็กได้ไหมฮะ เดี๋ยวต้องลองดูนะ เป็นพิษผสมไฟไปเลยนะ <coughs> โอเคฮะ เขา ไม่ ไม่ดักเตียว เออ ไม่ดักกองซุนจ้านนะ ระวังโดนพิษเดี้ยงนะอย่างงี้ แต่ก็ไม่แน่ฮะ ขอตัวเร่งโทสะมันหน่อยนะ ขออุยซีมาแล้วกันฮะ วางเบอร์ห้าดีกว่าฮะ เอ่อ ไม่รู้จะวางตัวอะไรฮะ ตันๆไงไม่รู้ โจโฉมาแล้วกันนะ ตัววุย จริงๆเออควรจะเอาเตียวครับมานะ แต่ไม่ทันนะ คิดไม่ทัน เตียวหุยนี่ผมเอาเป็นโหมดธรรมดาพอนะ เป็นเบอร์สิบเก้า แล้วก็เอ่อ เอ่อ โอเคครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับ ผมสู้วางเอ่อ ตัวพิษไปสองตัวเลยแล้วกัน แต่จริงๆเราพลาดอยู่นะ ตรงเบอร์สี่ฮะ เอาเตียวครับมาก็น่าจะมีลุ้นนะ เขาเลยดึงไปซะเลย ต้องมาลุ้นกิเลนเอาฮะว่าจะทำเกมพลิกได้ไหม อ้อโอเคฮะ โดนไปก่อน แต่กาเซียงผมก็ไม่ได้ปล่อยพิษนะ อ้าวเขาโดนสองเลยฮะ
กระดูกโปร่ง ศิลาสะเทือนฟ้า ป้องกันแน่นหนา
โจหยินนะโชคดีไปไหนฮะ โอ้
ตามลมจับ
เห็นมันขึ้นกำจัดนะฮะ แต่ไม่มึนนะ
ปากว่าจักรวาล ปากว่าจักรวาล พลังล้ำเลิศ
บัวไม้เลื่อนมา
มาทาเทพเศษฟ้า ป้องกันแน่นหนา งมกระดูกโปร่ง ศิลาสะเทือนฟ้า
สตันมันลามมากาเซียงอีกตัวนะ
ปากว่าจักรวาล ปากว่าจักรวาล
บัวไม้เลื่อนมา
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
เก็บไปหนึ่งฮะ เก็บเตียวคับไปด้วยฮะ โอ้
กันแน่นหนา
ต้องมาลุ้นเจ้ากิเลนนะ จะทำเกมพลิกแค่ไหนนะ
ปากว่าจักรวาล
ข้างหลังพอดีมี
ศิลาสะเทือนฟ้า
การควบคุมพอดีเลยนะ
มาทาเทพ
โดนอ้วนสุดตัด skill ไปอีกฮะ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
เก็บให้ได้ฮะ โอเคฮะ มีพอมีลุ้นอยู่นะ หน่อยๆ
ปากว่าจักรวาล ปากว่าจักรวาล
กาเซียงผมหายมึนไหมฮะโอเค
ตามลมจับเงา
โดนไปอีกฮะ
ศิลาสะเทือนฟ้า
เอื้อ โดนพิษ <laughs> โอเคฮะ โชคดีอยู่นะ โอเคฮะ เดี๋ยว part แรกขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาชมต่อ part สองนะฮะ